โปรดระวังและก็ระวังมิจฉาชีพ สวัสดีค่ะ พบกับต้นน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้นน้ำจะมาแจ้งเตือนภัยให้ระวังมิจฉาชีพ ที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะทำทีเป็นขอสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน และสัญญาซื้อขายที่ดิน แถมยังหลอกถามข้อมูลส่วนตัวอื่น ๆ อีกต่างหากค่ะ อ้างว่าจะตรวจสอบภาษีที่ดิน และสิ่งก่อสร้างให้ปิดท้ายด้วยการหลอกให้โอนเงิน อย่าไปหลงเชื่อนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ ขณะนี้นะครับก็มีเรื่องที่ พี่น้องประชาชนได้สูญเสียเงินจากการโอนเงินทางโทรศัพท์ก็ดีนะครับและก็หลายสิ่งหลายอย่างจากการที่มีเบอร์แปลกๆใหม่ๆนะครับโทรเข้ามาหาท่านแล้วอ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการต่างๆให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวก็ดีหรือ ให้ท่าน ได้ กดแอป ธนาคารก็ดี หรือให้รีบโอนเงินโดยด่วนเพราะมิฉะนั้นแล้วท่านจะมีความผิดตามกฎหมายเพราะถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเงินค่าน้ำจ่ายเงินค่าไฟจ่ายเงินค่าโอนอะไรต่างๆมากมากมายนะครับดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนด้วย ช่วยตั้งสตินะฮะแล้วพยายามที่จะถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับท่านรีบเช็คมาทันทีว่าเป็นหน่วยงานของรัฐจริงไหมถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือท่านก็เช็คไปก่อนว่า ใช่จริงหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วท่านจะปลอดภัยนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทย
กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจะติดต่อท่านเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรทางราชการ โดยใช้สี่เบอร์โทรนี้เท่านั้นค่ะ ที่ทุกท่านไว้ใจได้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายแผนที่ภาษีที่ดิน และทะเบียนทรัพย์สินกองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะ หรือ ไลน์ Official องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามรักนะถึงได้มาเตือนภัย อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามและอย่าลืมกดหัวใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้นน้ำต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ